ทุกคน <laughs> เนี่ยจุ่มเอาไว้นะ อันนี้ อันนี้เมล็ด เมล็ดที่เหลือที่เหลือนะคะที่กินจากกินสลัดนะ อ่ะก็เห็นว่ามันอร่อยดีนะ ก็เลยอ่ะ ก็ลองลองโปรยเอาไว้ ขึ้นเฉย ขึ้นเยอะด้วยขึ้น ดู นะคะ เดี๋ยวเขาโตแล้วเดี๋ยวก็แยกออกไปปลูกนะจ๊ะ เนี่ยโตอีกจังหน่อย อันนี้สีเหลืองจ้า อันนี้สีเหลือง อันนี้ก็โยนโยนเหมือนกันจ้ะ นะ เป็นไง เมล็ดไม่ต้องไปหาซื้อพันธุ์ให้ยากจ้า กินกินอยู่เนี่ยเมล็ดเนี่ย โยนโยนได้จ้า โอ้ยคิดถึงบ้านเด้นะ จ้ะ เป็นไง นี่แค่โยนไม่ธรรมดานะจ๊ะ นี่ถ้าตั้งใจปลูกจะขนาดไหนเนี่ย เนี่ยได้ละ